จูนเพ็ญชุลีเคลื่อนไหวสะดุ้งมาก หลังหนุ่มกะลาลบภาพคู่ออกจากเฟซบุ๊ก ก่อนหน้านี้จูนเพ็ญชุลีได้ยื่นฟ้องบุคคลที่ 3 เรียกค่าทดแทน 10 ล้านบาท เมื่อวันที่ 28 สิงหาคม ทนายชัยพัฒน์ได้โพสต์เฟซบุ๊กคดีไม่สามารถเจรจาไกล่เกลี่ยได้เพราะตัวคู่กรณีไม่มา โจทก์กล่าวอ้างว่าจำเลยได้แสดงตนโดยเปิดเผยในทำนองชู้สาวกับสามีโจทก์จึงมีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน 10 ล้านบาท จำเลยให้การต่อสู้ว่าจำเลยเป็นแค่แฟนเพลงของสามีโจทก์ไม่ได้แสดงตนโดยเปิดเผยกับสามีโจทก์ในทำนองชู้สาว เป็นการกล่าวอ้างลอยๆ โจทก์คาดเดาไปเอง โจทก์ไม่มีสิทธิ์เรียกค่าทดแทน เมื่อคดีไม่สามารถตกลงกันได้จึงต้องมีการเลื่อนไปสืบพยาน ในวันที่ 15-17 พฤศจิกายน เปิดหลักฐานกันให้ศาลตัดสินครับ ศาลเท่านั้นคือผู้ตัดสิน ชาวเน็ตก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อหนุ่มกะลาได้ลบภาพคู่จูนเพ็ญชุลีออกจากเฟซบุ๊ก หลังจากที่อีกฝ่ายหนึ่งขึ้นศาลร้องบุคคลที่ 3 เป็นจำนวนเงิน 10 ล้านบาท ล่าสุดนั้นจูนเพ็ญชุลีได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังสามีนักร้องหนุ่มกะลาได้ลบภาพคู่ เธอได้แชร์ข้อความเจ็บจี๊ดว่า ความเงียบไม่ใช่ความพ่ายแพ้เสมอไป บางคนที่เราไม่ได้ตอบโต้ไม่ยุ่งด้วยไม่ใช่เรายอมแพ้ อาจหมายถึงเราไม่ให้ค่า เรามองเขาไม่มีค่า รู้สึกรังเกียจเกินกว่าจะเสียเวลาชีวิตด้วย เสียงเห่าของเธอไม่ได้มีคุณค่าขนาดนั้น จงอย่าสำคัญตัวเองผิด